มาฟังการสำรวจสาธารณะล่าสุดเปิดเผย 54% คิดว่าวง BTS ไม่ควรได้รับการยกเว้นจากการเกณฑ์ทหาร สวัสดีทุกคนนะคะ จากการสำรวจสาธารณะล่าสุดค่ะ มีการเปิดเผยว่า 54% ค่ะ คิดว่าวง BTS ศิลปินชื่อดังระดับโลก ไม่ควรได้รับการยกเว้นจากการเกณฑ์ทหารนะคะ ในเกาหลีใต้ จากการสำรวจครั้งก่อนนะคะ จากสื่อ Street News ค่ะ ได้ตัดสินใจทำการสำรวจสาธารณะ เกี่ยวกับการยกเว้นการรับราชการทหารของ BTS เมื่อวันที่ 4 กันยายน บริษัทที่ปรึกษาเจวอน CNI ค่ะ ได้ทำการสำรวจทั้งหมด 1,001 คนนะคะ 40.1% ของผู้ตอบแบบสอบถามได้กล่าวว่า พวกเขาเห็นชอบที่จะให้วง BTS ได้รับการยกเว้นจากการทางทหารเป็นพิเศษ ในขณะที่ 54.1% ค่ะ คัดค้านการยกเว้นนี้ตามเพจได้พบว่า 50.3% ของผู้ตอบแบบสอบถามค่ะ โดยโหวตไม่ยกการยกเว้นที่เป็นผู้หญิง ในขณะที่ 58.1% ค่ะ เป็นผู้ชาย ตามอายุ 73.2% ค่ะ ของผู้ตอบแบบสอบถามในวัย 20 ของพวกเขาโหวตไม่เห็นด้วยกับการยกเว้นนี้ ตามด้วยอายุ 30 ปีค่ะ 60.4% 40 ปีค่ะ 49.4% 50 ปีค่ะ 48.3% และ 60 ปีขึ้นไปค่ะ 47.5% ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการประกาศจากกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ ได้ทำการสำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับ BTS ว่าได้รับการเข้ากรมหรือไม่ค่ะ หรือเข้ากรมแต่ก็สามารถทำงานได้ด้วย อย่างไรก็ตามแต่ค่ะ ผู้ชายเกาหลีใต้ทุกคนจำเป็นต้องรับใช้ชาติเมื่อถึงเวลา โดยปกติก็มีการจำกัดอายุในระหว่าง 18-35 ปี สำหรับเรื่องนี้นะคะ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมลีจองซอฟค่ะ ได้ประกาศในวันที่ 30 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา ว่าพวกเขาได้มีการกำหนดเส้นตายค่ะ และสั่งให้โพลความคิดเห็นนี้อย่างรวดเร็วเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ข่าวต่อมานะคะ ก็มีการเปิดเผยว่าในวันที่ 1 กันยายน กระทรวงกลาโหมได้กล่าวว่าได้ตัดสินใจที่จะไม่มีการสำรวจสาธารณะเกี่ยวกับประเด็นการยกเว้นรับราชการทหารของวง BTS ตามที่สมาชิกวง BTS ค่ะได้พูดเสมอตามที่นักข่าวนะคะ ได้ถามว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการรับราชการทหาร สมาชิกก็จะชอบพูดเสมอว่าพวกเขาพร้อมเสมอหากประเทศชาติต้องการตัว
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ